สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับคุณครูพัชรีเกตมณีอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในวิชาสุขศึกษา นะคะอาทิตย์ที่แล้วเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวัน แบบผสมผสานแต่อยู่กับที่นะคะคุณครูก็ให้นักเรียนชม ภาพกิจกรรมนะคะหลายๆภาพนะคะหลายๆกิจกรรมแล้วก็ นักเรียนคงจะฝึกทำตามไปด้วยสำหรับในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันต่อในเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสานแต่เป็นแบบเคลื่อนที่ นะคะซึ่งการ เคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสานแบบเคลื่อนที่เนี่ย เราสามารถที่จะนะคะใช้อุปกรณ์ นะคะ ในการช่วยเช่นนะคะอย่างในภาพนี้นักเรียนจะเห็นว่าเป็นการวิ่งซิกแซกหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวิ่งสลับฟันปลา นะคะการวิ่งซิกแซกหรือวิ่งสลับฟันปลาเนี่ย นะคะเราสามารถที่จะวิ่ง นะคะ สลับไปมาจากซ้ายมาขวาหรือจากขวาไปซ้ายนะคะแล้วก็มีจุดเริ่มต้นนะคะในการวิ่งนะคะเป็นการวิ่งที่ ทำให้เราเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนทิศทางการวิ่งได้อย่างรวดเร็วซึ่งเราจะสามารถเห็นได้ในกีฬาฟุตบอลนะคะถ้านักฟุตบอลเนี่ยนะคะเวลาคุณครู เขาเอาฝึกนะคะซ้อมนะคะก็ต้องมีการหลบหลีกลูกก็มีการวิ่งซิกแซกหรือวิ่งสลับฟันปลา นะคะตัวอย่างอันต่อไปสำหรับการ เคลื่อนไหวแบบผสมผสานเคลื่อนที่ นะคะก็คือการวิ่งกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง นะคะในการวิ่งกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางถ้าเราดูโอลิมปิกคราวที่แล้วเราก็อาจจะได้เห็นนะคะนักกีฬาที่กระโดดข้าม นะคะข้ามรั้วนะคะวันนี้นะคะเรามาดูสิ่งที่เขากำหนดให้นะคะว่าเป็นการวิ่งข้ามกรวยนะคะซึ่งบางทีเนี่ยเราก็อาจจะได้ ฝึกมาแล้วโดยเฉพาะนักเรียนชายที่เป็นนักกีฬาของโรงเรียนนะคะคุณครูเขาก็คงจะให้นักเรียนฝึกนะคะหรือว่าอาจจะไม่ใช้กรวยใช้อย่างอื่นนะคะก็เป็นการฝึกกระโดดนะคะโดย มีการใช้ร่างกายใช้อุปกรณ์นะคะแล้วก็มีการเคลื่อนที่ นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการวิ่งควบม้านะคะม้าในที่นี้อาจจะไม่ใช่ม้าจริงๆนะคะแต่เป็นเรียกว่าการวิ่งควบม้า นะคะซึ่ง ตามภาพเนี่ยเราก็จะเห็นนะคะเขาก็ยกเท้าขึ้นนะคะทำท่าเลียนแบบ นะคะเป็นการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานด้วยการกระโดด นะคะพอกระโดดเสร็จก็วิ่งแล้วก็ใช้เท้าเนี่ยชิดกันกระโดดวิ่งไปนะคะกระโดด วิ่งแล้วก็ เท้าชิดทีหลังนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีการวิ่งเปลี่ยนทิศทาง การวิ่งเปลี่ยนทิศทางก็คือ จากข้างหน้าแล้วเปลี่ยนไปการวิ่งตามที่ครูสั่ง พอเราวิ่งไปเนี่ยคุณครูอาจจะบอกว่านักเรียนไปทางซ้าย นักเรียนไปทางขวา หรือว่านักเรียนกลับตัว หรือว่าหันหลังกลับนะคะ แล้วก็การเปลี่ยนทิศทางเนี่ยต้องวิ่งด้วยความรวดเร็ว นะคะ แล้วก็กลับตัวอย่างรวดเร็วนะคะ นี่เป็นการฝึกการเคลื่อนไหวนะคะ จากอยู่กับที่นะคะ ก็ไปเคลื่อนที่ นะคะ แล้วก็วิ่งสลับกันไปนะคะ เคลื่อนไหวร่างกายไปเรื่อยๆ นะคะสำหรับการวิ่งเปลี่ยนทิศทางเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นนะคะ วิ่งมาตรงๆ แล้วก็อาจจะสลับไปทางซ้าย แล้วก็วิ่งสลับไปทางขวา อันนี้นักกีฬาฟุตบอลเนี่ยจะทำบ่อยมากนะคะคุณครูสังเกต เวลาซ้อมกันกลางสนามเนี่ยจะวิ่งเปลี่ยนทิศทางนะคะ อันต่อไปก็คือเขย่งก้าวแล้วก็เขย่ง นะคะเขย่งนี้ถ้าเป็นภาษาเหนือเนี่ยนะคะนักเรียนลองไปถามผู้ปกครองคำว่าเขย่งเนี่ยภาษาเหนือเราพูดยังไง นะคะลองถามผู้ปกครองดูนะคะ เพราะว่าบางนักเรียนบางคนเนี่ยจะเริ่มไม่รู้จักนะคะมันจะเริ่มใช้ภาษาเหนือไม่ค่อยเป็นละ นะคะ ดังนั้นเนี่ยในการก้าวเขย่งเนี่ยเราก็จะมีการเคลื่อนไหวนะคะ นักเรียนจะเห็นตามภาพนะคะ คือกระโดดนะคะก้าวไปนะคะ แล้วก็กระโดดลง นะคะ กระโดดอีกนะคะ เราเรียกว่า เขย่งก้าวเขย่งนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นภาพของ การกระโดดขาเดียวแล้วก็สลับฟันปลา นะคะ การกระโดดขาเดียวนะคะ คล้ายๆกับการเล่น นะคะ เล่นกีฬาพื้นบ้าน นะคะ ซึ่งเขาอาจจะมีเส้นขีดขนาน นะคะ เสร็จแล้วก็ให้ ทำท่านะคะ กระโดดนะคะ นี่ก็คือนะคะถีบ นะคะ ขีดเส้นให้แล้วก็กระโดดจากช่องที่1นะคะ ไปหาช่องที่2ช่องที่2กระโดดไปช่องที่1นะคะ เราเรียกว่ากระโดดขาเดียวแล้วก็สลับฟันปลา นะคะ คล้ายกับการเล่นนะคะ การเล่นของเด็กไทยที่ นะคะ บางคนเนี่ยยังเล่นได้อยู่ บางคนก็อาจจะไม่เคยเล่น นะคะ ภาพต่อไปนะคะ เป็นการกระโดดสองเท้าข้ามกรวยไปข้างหน้า นะคะ นี่เป็นการเคลื่อนที่แบบผสมผสาน นะคะ ที่ กระโดดโดยใช้กรวยนะคะ ก็คือมีอุปกรณ์มาเพิ่มนะคะ เราจะเห็นว่าในการกระโดดสองเท้าข้ามกรวยไปข้างหน้าเนี่ยนะคะ จะต้องใช้การ นะคะ อยู่กับที่แล้วก็เคลื่อนที่นะคะ แล้วก็กลับมาอยู่กับที่ แล้วก็มีอุปกรณ์ก็คือ กรวยเนี่ยนะคะ เป็นส่วนประกอบในการทำกิจกรรม นะคะ ในเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกาย นะคะ แบบผสมผสานเคลื่อนที่ นะคะ ดังนั้น ถ้านักเรียนนะคะดูคลิปคุณครูจบแล้วสงสัยนะคะหรือข้องใจอยากจะไปฝึกทำตามคลิปนะคะเพื่อให้ร่างกายเนี่ยเรียนเรียนไปนักเรียนอาจจะโอ้ยมันเริ่มนะคะร่างกายเริ่มขี้เกียจเริ่มล้าก็คือร่างกายไม่อยากจะขยับแล้วเนี่ยเราก็ลองมาเคลื่อนไหวร่างกายนะคะเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะมีความยืดหยุ่นนะคะสามารถที่จะทำอะไรได้คล่องแคล่ว นะคะก็เป็นการ นะคะ เปลี่ยนอิริยาบถของเรานะคะสำหรับนักเรียน นะคะเมื่อดูคลิปจบแล้ววันนี้ใบงานค่อนข้างจะนะคะมีความละเอียดเพิ่มขึ้น นะคะก็จะให้นักเรียน นะคะบอกความหมายของการเคลื่อนไหว นะคะการเคลื่อนไหวหมายถึงอะไร นะคะการเคลื่อนไหวเบื้องต้นได้แก่การทำท่าอะไรบ้างการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ได้แก่การทำท่าทางหรือว่าทำกิจกรรมอะไรบ้างถ้านักเรียนทำตรงไหนนะคะเขียนตรงไหนแล้วเอ๊ะเมื่อกี้เราดูอันไหนมัน อยู่กับที่อันไหนมันเคลื่อนที่เนี่ยเรายังจำไม่ค่อยได้ก็ให้นักเรียน ย้อนกลับไปดูคลิปเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็ ตอบแต่บางคนเนี่ยไม่ดูละฉันทำได้หมดนะคะก็ขอให้นักเรียนเขียนมานะคะให้ลายมืออ่านง่ายๆด้วยนะลุงนะบางคนนี่คุณครูตรวจแหมแทบไม่เป็นตัวละนะคะนักเรียนค่อยๆทำไปนะคะแล้วก็ ทำให้ครบทุกข้อบางคนเนี่ยส่งงานคุณครูนะคะ มีอยู่5ข้อนักเรียนทำมา1ข้อนะคะ1ข้อจาก5ถ้าสมมุติว่าข้อละ5คะแนน5 5 25ข้อละ10คะแนน นักเรียนหายไปละ50ข้อนะคะทำได้10คะแนนอย่างเงี้ยถ้าเกินครึ่งไหมไม่เกินนะคะถ้าสมมติว่าตัดเกรดตัดคะแนนเนี่ยโอ้โหนักเรียนตกเลยนะคะดังนั้นในแต่ละใบงานก็ขอให้ตั้งใจทำ นะคะบางคนที่ทำได้ดีมากนะคะชมเลยนะคะบางคนนี่ตัวหนังสือสวยจน บางคนเด็กบางคนนี่ตัวหนังสือนี่คุณครูยอมรับเลยสวยกว่าคุณครูอีกนะคะซึ่งตั้งใจทำได้ดีมากเด็กป.4 ปีนี้น่ารักมากนะคะแต่บางคนเนี่ยขอให้เอาใบงานมาส่งคุณครูด้วยนะคะเพราะว่า มันต้องใช้ประกอบกับ การให้คะแนนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูพัชรีก็ขอจบคลิปเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสานแบบเคลื่อนที่ไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ